ไม่มันใหญ่เพราะกระสุนมันนี่แล้วมันบานแล้วมันแล้วมันตีแล้ว มันตีแล้วผมก็มาโดนเป้าแล้ว
ท่านโทรสั่งการมาหลายข้อสั่งการนะครับ ให้ผมดำเนินการ และที่ลืมไม่ได้เนี่ย ต้องขอบคุณทาง กองทะเบียนประวัติอาชญากรของตำรวจนะครับ ที่ให้ผู้กำกับชัยวัฒน์ สเก็ตภาพให้ผม นะครับ และสเก็ตภาพแบบ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูว่า ได้รูปนี้นะครับ ต่อมา ผมก็ต่อรองอีกบอกว่า คนที่ผมเจอเนี่ย ความน่าสงสัยเนี่ยโดยรายละเอียดเนี่ย นะไปศึกษามาว่าถ้าเอาใส่แว่นแล้วชนกันเนี่ย ใช่ไหม ท่านดูที่ว่าเหมือนไหม เหมือนคนเดียวกันเลยนะครับเนี่ย นะครับ ประกอบกับการ สืบสวนสอบสวนทั้งหลายแหล่ ผู้เสียหายยืนยัน นะ ต่อมา เป็นภาพสเก็ต ใส่แว่นตามที่ ผู้เสียหายบอก นี่คือภาพสเก็ตใส่แว่นตามที่ผู้เสียหายบอก นะครับ
แล้วเอามาเทียบกัน
แล้วเราก็ถ่ายรูปเนี่ยไม่ใส่แว่น นะครับ เราก็เลยทดลอง ใส่แว่นให้เขา นี่เป็นภาพที่ทางเจ้าที่ตำรวจเราพยายามคอมแพร์ว่า พยายามเปรียบเทียบว่า เราจะไม่ผิดตัวเราจะไม่ยัดข้อหา ให้ใคร นะฮะเราจะจับโดยไม่ผิดตัว เราให้ความยุติธรรมกับประชาชนทุกคนอย่างสูงสุดนะครับตามนโยบายของ ท่านผบ.ตร.นะฮะ ท่านผบ.ตร.กำชับเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นต้องให้ความยุติธรรมอย่างสูงสุดเพราะเลยรวบรวมพยานหลักฐาน มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุด ศาลก็เลยท่านก็ อนุมัติ ออกหมายจับนะครับจะจับเร็วๆนี้ นะครับ ศาลท่านกรุณามากนะต้องขอบคุณ ทางท่านผู้พิพากษาศาล กบินทร์ นะผมไปนั่งเอง นั่งคุยกับท่าน